ต้องเอาไว้จั่งซี้ จั่งสิรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกา เป็ดน้อย เป็ดเทพพันธุ์พื้นบ้านค่ะ พุ้น ธันวาอยู่แจพุ้น นอนอยู่พุ้น เดี๋ยวสิไปยามเพิ่น ว่าไอ้ว่า บ่มีผู้พาดื้อบ่ หืม ตะกี้บ่สบาย บ่มีผู้พาดื้อ นอนตากแดดเลย กำลังกินเต็มที่ วัวแม่สาวกับวัวแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนนี้ก็จะกินเยอะหน่อย เพื่อที่จะผลิตน้ำนมให้เจ้าตัวนี้ ใกล้สิฮอด 2 เดือนละ